อาหารเสริมที่ทุกคนรอคอยเปิดตัวแล้วค่ะอิโนซิพัท1กระปุกนะคะมี 30 แคปซูล ราคาเต็มคือ 790 เราไม่ขายค่ะ เราขาย 6 แบงค์แดงมีทอน ถามว่ามันจึ้งยังไงคุณดูส่วนผสมค่ะ คนที่มีภาวะ PCOS หรือถุงน้ำรังไข่หลายใบนะคะ ที่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้เกิดภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรัง น่าจะรู้จักส่วนประกอบในอิโนซิพัทได้ดีนะคะ เพราะว่ารวมดาวเด่นที่เป็นอาหารเสริมมารวมตัวกันนะคะ คุณทานเพียงแค่ 1 แคปซูลนะ คุณก็ได้ครบทั้ง 5 ตัวค่ะ แต่ละตัวที่เป็นส่วนประกอบนะคะ ก็ช่วยเยียวยา PCOS ได้ดีนะคะ ตัวโคลีนไบทาเทตกับโครเมียมพิโรลิเนต 2 ตัวนี้มีผลที่จะช่วยเรื่องค่า BMI ที่เกินของคน PCOS นะคะ ถ้า BMI คุณดีขึ้นก็จะทำให้ภาวะของคุณดีขึ้นค่ะ ส่วนเคอร์ซิตินอันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ เพราะว่าเป็นสารสำคัญที่ลดการอักเสบที่มีอยู่ในน้ำมะกรูดคั้นสดค่ะ ส่วนผงน้ำมันปลานะคะ อันนี้มีโอเมก้า 3 ที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบเช่นเดียวกัน มี EPA นะคะ ส่วนอิโนซิทอลนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นวิตามิน B นะคะที่มีงานวิจัยรองรับเกี่ยวกับการเยียวยาแม่แม่ PCOS นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้โอกาสที่ไข่กลับมาตกเป็นปกติน่ะมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ ใครเห็นราคาต่ำกว่า 6 แบงค์แดงกดตะกร้าด่วนนะจ๊ะ